As the number one contender for the most beautiful celestial body in the solar system, Saturn is hard to beat with its iconic rings.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมารายงานเกี่ยวกับดาวเสาร์กันนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายพิชวัฒน์ขันแก้วครับ เลขที่สิบแปด ห้าทับแปดครับ
สวัสดีครับ ผมนายภูมิสมศรีอยู่ชั้นมทับแปดเลขที่ยี่สิบสองครับ
สวัสดีครับ ผมนายฐปนทัศน์ เปเรล่า เลขที่ ยี่สิบสาม ระดับชั้นม ห้าทับแปดครับ
สวัสดีครับ ผมนายรณกิจนิมนนท์เลขที่ สี่สิบสอง ห้องห้าทับแปดครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพัชรพัฒน์ ช่ำชองเลขที่ห้าสิบเอ็ดอยู่ชั้นม ห้าทับแปดครับ
และที่มาของชื่อดาวเสาร์เนี่ยนะครับ ชื่อซาเทิร์นเนี่ยมาจากเทพเจ้าซาเทิร์นในเทพนิยายโรมัน ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งเกษตรกรรมและการเก็บเกี่ยว เทียบเท่ากับเทพเจ้าโครนอสในเทพนิยายกรีก ผู้เป็นพ่อของเทพซีอุสครับสำหรับชื่อภาษาไทยเนี่ยดาวเสาร์มาจากคำว่าเสาร์ซึ่งสัมพันธ์กับวันเสาร์โดยชาวไทยเนี่ยโบราณตั้งชื่อดาวตามวันในสัปดาห์ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากดาราศาสตร์อินเดียและตะวันตกครับ
ฉายาของดาวเสาร์ ดาวเสาร์มีฉายาที่โดดเด่นหลายชื่อได้แก่ ดาวเคราะห์แห่งวงแหวน เป็นฉายาที่โด่งดังที่สุด อัญมณีแห่งระบบสุริยะ เพราะความงามอันน่าทึ่งของวงแหวน Lord of the Ring เจ้าเจ้าแห่งวงแหวน สาม เส้นผ่านศูนย์กลาง ขนาดเมื่อเทียบกับดาวเคราะห์ดวงอื่นในระบบสุริยะ เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร ไม่รวมวงแหวน ขนาดดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่เป็นอันดับสองในระบบสุริยะครับ ใหญ่กว่าโลกประมาณ เก้าจุดห้า เท่า สามารถบรรจุโลกได้ถึง เจ็ดร้อยหกสิบสี่ ดวง ลำดับของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะใหญ่ไปเล็ก ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูน ดาวโลก ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวพุธ ขอบคุณครับ ฉายาของดาวเสาร์ ดาวเสาร์มีฉายาที่โดดเด่นหลายชื่อได้แก่ ดาวเคราะห์แห่งวงแหวน เป็นฉายาที่โด่งดังที่สุด อัญมณีแห่งสุริยะ Lord of the Ring เจ้าแห่งวงแหวนในวงการดาราศาสตร์ เส้นผ่านศูนย์กลางเอาไง
ระยะห่าง ตำแหน่งวงโคจรลำดับที่จากดวงอาทิตย์ ระยะห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านกิโลเมตร ตำแหน่งวงโคจร ดาวเสาร์โคจรอยู่ลำดับที่หกจากดวงอาทิตย์ ลำดับดาวเคราะห์จากดวงอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก อังคาร พฤหัส เสาร์ ยูเรนัส เนปจูน ลักษณะวงโคจรเป็นวงรีเล็กน้อย โคจรในระนาบเดียวกับดาวเคราะห์อื่น ๆ โดยประมาณ ดาวเสาร์มีวงแหวนและเป็นวงแหวนที่งดงามและมีชื่อเสียงที่สุดในระบบสุริยะ เหตุผลที่มีวงแหวน เกิดจากเศษซากของดวงจันทร์หรือดาวหางที่แตกสลายเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของดาวเสาร์ อาจเป็นเศษวัตถุที่เหลือจากการก่อตัวของดาวเคราะห์เมื่อหลายพันล้านปีก่อน องค์ประกอบของวงแหวนประกอบด้วยน้ำแข็ง เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผสมกับฝุ่น หิน และเศษต่างเศษซากต่างๆ อนุภาคมีขนาดตั้งเล็ก เท่าเม็ดทรายไปจนใหญ่เท่าบ้านหรือภูเขาเล็กๆ ลักษณะของวงแหวนมีความกว้างกว้างมหาศาล ยื่นออกไปจากดาวเสาร์ถึง สองแสนแปดหมื่นสองพัน กิโลเมตร แต่มีความหนาเพียง สิบถึงหนึ่งร้อย เมตร เท่านั้น ทำให้บางมาก แบ่งออกเป็นหลายวงใหญ่ เรียกชื่อตามตัวอักษร A B C D E F G ระหว่างวงแหวนมีช่องว่าง เช่น คาสซินีดิวิชัน ซึ่งเป็นช่องว่างระหว่างวง A และ B สะท้อนแสงสวยงามเนื่องจากน้ำแข็งสะท้อนแสงได้ดี
อุณหภูมิพื้นผิวของดาวและลักษณะพื้นผิวทั่วไปเป็นอย่างไร อุณหภูมิที่ยอดเมฆประมาณลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซลเซียส อุณหภูมิในชั้นบรรยากาศลึกลงไปจะอุ่นขึ้นเรื่อยๆ ลักษณะผิวครับ ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ก๊าซยักษ์ที่มีผิวเหมือนแข็งเหมือนโลก มีลักษณะเช่น ไม่มีพื้นผิวแข็ง ถ้ายานอวกาศพยายามลงจอดจะลึกลงไปในชั้นบรรยากาศ บรรยากาศแน่น ประกอบโดยก๊าซไฮโดรเจน เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และฮีเลียม สามเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนใหญ่ครับ มีลายเส้นแถบสีคล้ายดาวพฤหัสบดี แต่จางกว่า เนื่องจากมีหมอกหนาปกคลุม สีของดาวเป็นสีเหลืองซีดถึงน้ำตาลอ่อน เนื่องจากผลึกโอมิเนียในบรรยากาศชั้นบน มีลมแรงพายุพัดไปในทิศทางเดียวกันกับการหมุน ความเร็วสูงสุดถึง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง การหมุนรอบตัวเอง การโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นอย่างไร การหมุนรอบตัวเอง ดาวเสาร์หมุนรอบตัวเองเร็วมาก ใช้เวลาเพียง สิบ ชั่วโมง สามสิบสาม นาที ดาวเคราะห์ที่หมุนรอบตัวเองเร็วอันดับสองคือดาวพฤหัสบดีครับ การหมุนเร็วทำให้ดาวเสาร์และแบนราบขั้วโลก เส้นผ่าศูนย์กลางที่เส้นศูนย์สูตรกว้างกว่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ การโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา ยี่สิบเก้าจุดห้า ปีของโลก ในการโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบ เคลื่อนที่ในวงโคจรด้วยความเร็ว เก้าสิบเก้าจุดหกเก้า กิโลเมตรต่อวินาที สรุป หนึ่งวันบนดาวเสาร์เท่ากับ สิบจุดเจ็ด ชั่วโมงของโลก หนึ่งปีบนดาวเสาร์เท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดห้า ปีของโลกครับ
ดาวเสาร์มีดวงจันทร์บริวารและมากที่สุดในระบบสุริยะ จำนวนดวงจันทร์ในปัจจุบันพบแล้วมีมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบหก ดวง ข้อมูลล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมีการค้นพบดวงจันทร์ขนาดเล็กเพิ่มเติม ดวงจันทร์ที่สำคัญ ไททัน เป็นดวงจันทร์ขนาดใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์และเป็นอันใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของในระบบสุริยะ มีชั้นบรรยากาศหนาแน่น มีทะเลสาบ เป็นดวงจันทร์เพียงดวงเดียวที่มีชั้นบรรยากาศหนาแน่น เอนซาลาดัส มีมหาสมุทรใต้ผิวน้ำแข็งพ่นน้ำและน้ำแข็งออกมาเป็นไอพ่นสูงๆ เลอา ดวงจันทร์ที่ใหญ่เป็นอันดับสองของดาวเสาร์ ไดโอนี มีหน้าผาน้ำแข็งสูงชัน เทเทลิส มีแคนยอนขนาดใหญ่ ไออาเพตัส มีลักษณะสีครึ่งดำครึ่งขาวที่แปลก มีมาส มีลักษณะคล้ายเดธสตาร์จากหนังสตาร์วอร์ เพราะมีหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่ มีความหนาแน่นต่ำที่สุด ดาวเสาร์มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ ศูนย์จุดหกแปดเจ็ด กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร หมายความว่าถ้ามีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่พอที่ดาวเสาร์จะลอยได้ สอง พายุหกเหลี่ยมที่ขั้วโลกเหนือ มีพายุขนาดมหึมาขั้วโลกเหนือ รูปร่างหกเหลี่ยมสม่ำเสมอ กว้างกว่าโลกสองเท่า สาม พายุวงรีที่ขั้วโลกใต้ มีพายุขนาดใหญ่คล้ายพายุเฮอริเคนบนโลก มีสายฟ้าแลบรุนแรงมาก สนามแม่เหล็ก มีสนามแม่เหล็กที่แข็งแรงแต่อ่อนแอกว่าดาวพฤหัส ทำให้เกิดปรากฏการณ์ออโรราที่ขั้วโลก การเปล่งความร้อน ดาวเสาร์ปล่อยความร้อนออกมามากกว่าที่ได้รับจากดวงอาทิตย์ สองจุดห้า เท่า แสดงว่ามีแหล่งพลังภายในที่ยังคุกคุกรุ่นอยู่ หก วงแหวนที่เปลี่ยนแปลง ทุกๆ สิบห้า ปีเราจะเห็นวงแหวนในมุมต่างๆ เนื่องจากแกนหมุนของดาวเสาร์เอียง เจ็ด ฝนเพชร นักวิทยาศาสตร์คาดว่าในบรรยากาศลึกๆของดาวเสาร์อาจมีฝนเพชรฝนเพชรตกลงมา แปด มุมมองจากดาวเสาร์ ถ้ายืนบนดวงจันทร์ของดาวเสาร์จะเห็นว่าวงแหวนทอดกว้างท้องฟ้าอย่างงดงาม ขอบคุณครับ
สรุปนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่สวยงามและน่าสนใจดวงหนึ่งในระบบสุริยะของเราเลย โดยวงแหวนอันงดงามและมีพระจันทร์จำนวนมาก และยังมีปรากฏการณ์ที่เป็นเอกลักษณ์มากมายครับทำให้เป็นเป้าหมายสำคัญในการสำรวจอวกาศของนักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์ และยังสร้างความสงสัยให้กับพวกเรามาถึงทุกวันนี้ครับ ขอบคุณครับ